สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ731นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะฮะก็เรามาเริ่มกันที่กวาดล้างนู่นนี่นั่นก่อนแล้วกัน เลเวลจะ 80 แล้วนะครับ แล้วก็ EP ที่เราก็ทำการ์ดอนมาทินที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร <laughs> นะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้ เดี๋ยว เอาเพจซื้อของก่อนนะ ดึง โอ้เพชรไม่พอได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่ะ มานะครับ เดี๋ยว เปิดมานี่ก็อัปเกรดกันสักหน่อยนึงนะฮะ สร้อยข้อมือนะครับ โอเค อุ้ย ขึ้นมาเล็กน้อยเล็กน้อย ไม่เยอะมาก แต่ก็พอได้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ พลังนี่ก็ เกือบ 24 ละ ก็ ข้ามเซิร์ฟก่อนนะครับ อันดับแรก ชั่วโมงเดียวเองนะฮะ รีบๆดีกว่าเพิ่มการเสียเวลา มีมาชาโดด้วยนะ เฮ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนเว้ย เปลี่ยนเป็นเต้ เต้ผีป่ะ โอเค โอ้โห ของจริงครับ เป็นเต้ผีนี่ โอ้โห เก็บเรียบเลย เรียบร้อยครับ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะด่านที่2 เดิมครับ ไปเลยก็ได้นะ ไม่เป็นไร พอได้อยู่ด่านนี้ ไม่มีปัญหาครับ ลุยกันเลย ไป ตูม ทิ้ง ด่านสุดท้ายครับ จัดมา เรียบร้อยครับ ยังไว้ใจได้เสมอนะครับ มานะครับ สวนสาธารณะ บานาน่าใช่ไหม อ้าว ไม่กดเข้าอะครับผม อย่าบอกว่าเตะเราออกแน่นอนเลยดูทรงแล้ว เอ้าทำไมใช้โฮอ่ะ ใช้เลโคซ่าก็จบง่ายเดียว โฮมทีละหนึ่งเนาะ อ่ะไม่เป็นไร ตีเร็วก็พอนะ อ่ะตีเลยครับผม เนี่ยมันตีช้าเห็นไหมว่าจะจบด่าน โอเคไม่เป็นไรช่างมัน เราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ สุดท้ายครับ อุ้ยตีแรงมากนะครับ master นี่เถื่อนจริง อ่ะผมเพิ่ม buff ให้ เต็มที่เลยครับ ผมรอดูความสำเร็จอย่างเดียวตอนนี้ จัดไปโฮ ตีเกือบล้านโอ้ยแถมให้หนึ่งดอก แรงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แรง โอเคเกมเรียบร้อยครับ ได้กล่อง skill ด้วย ก็อย่าช่วยเหลือหนึ่งระหว่างรอนะฮะ พอดีว่ามันวนรออยู่ตอนนี้ ด่านหลังๆด่าน2ด่านด่าน3ด่าน4ไม่ค่อยมีใครเล่นเลย วนกลับมาช่วยด่านเดิม ใช้สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับ เพื่อกล่องของเราด้วยนะฮะไปเลย แปดด่านเองนะครับลูเกียน่าจะเก็บหมดอะดูทรงแล้ว ไม่น่าพลาดนะครับ อันติมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะ โอ้ยไม่รู้ทำอะไรอะเปิดบาร์เล่นๆแล้วกันที่เหลือลูเกียจัดการเก็บเรียบ อันติไถเลย นะแต่สุดท้ายจริงๆครับผมบอกแล้วว่าลูเกียแม่งเก็บเรียบจริงนะ โอเคได้มา4กล่องนะครับ ด่านนี้ครับไฟล้วนๆไฟล้วนๆเอาสักหน่อยหนึ่งมา นานๆจะเจอ full team ไฟลงทีมข้ามเซิร์ฟนะฮะส่วนใหญ่จะเห็นแต่ยูโนวานะครับไม่ก็มิวทูเกราะวนๆอยู่แค่นี้นะฮะ มาผมเปิด buff ให้ที่เหลือช่วยๆกันนะจัดมา โชว์ศักยภาพมาเลยโอ้โห มาครับด่านสุดท้ายนี่ครับเปิด buff ให้เพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนฟาด จัดมาฮิทราน จัดเผาไหม้สักหน่อยซิ นี่ล่ะแถมให้ครับผมก็ไม่กล้าแล้วนะ ถึงจะยังไม่มาสก็เถอะนะครับผม ไอ้มันเป็นโปเกมอนน้ำนะครับ น้ำ fairy นะ ต้องหาจุด skill ตีที่มันไม่ใช่แพ้ทางหน่อย ต้องใช้ดินใส่มันนะครับ สุดท้ายนะครับเรดดอนบินป่ะใช้ไฟเหรอ โอเคได้อยู่นะ จะอะไรก็ช่างอ่ะชนะอยู่ดีนะครับตอนนี้ อุ้ยโดนัท2ถุงทอง4นะครับ ตอนนี้มันเหลืออยู่3ด่านนะเหลือโฮโอมิลาดไดมอนด์เนาะแต่ว่าหาคนลงไม่ได้เลยตอนนี้ เอาละครับไปแล้วครับมิลาดมี master ด้วย เดี๋ยวผมจัด buff ให้ครับเป็นทีมไฟ พอมีประโยชน์บ้างแหละ จริงๆไม่ได้คงไม่ทันได้เปิดหรอก ใต้ดินเอาไปกินหมดอ่ะ เอามา โอ้โหไม่เหลือซาก โอเคครับด่านสุดท้าย ผมบอกแล้วว่าใต้ดินเก็บเรียบนะฮะ ไม่เหลืออะไรให้ผมตีเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ขยับตัวแม้แต่ครั้งเดียวนะ ผมบอกก่อนเลย ใต้ดินไม่ปล่อยไว้นะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ อ่ะเหลือแค่นิดเดียวครับ อ่ะช่วยเหลือต่อครับ ช่วยเหลือให้ถึงที่สุด <laughs> อะไรประมาณนี้ เอามา จัดเลยครับผม ยังไงต่อ จะเอ๋ออก skill สิครับเราก็นะครับ ไล่เก็บเพชรกันต่อแล้วกัน ก็เหมือนเริ่มใหม่อะนะฮะ เก็บเพชรเก็บอะไรใหม่ทุกอย่างเลยนะ เพราะว่า เราก็ลงแค่ ทีมข้ามเซิร์ฟแค่อย่างเดียวนะฮะ เก็บใหม่นะครับ เริ่มใหม่กันหมดนะฮะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพชรที่เราใช้ไป มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ อย่าไปเสียดาย เรามาเริ่มกันต้นกันใหม่นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ โอ้แบตจะหมดแล้วเนี่ย เวรกรรมชีวิตหนอ อ่ะไปลุยกันนะครับ เราก็ลุยด้านขวาต่อนะครับ มีอะไรให้อ้อนี่ไง มีให้กด up level up โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ แต้มหมดนะฮะ แต้มหมด ตกใจนึกว่าตังค์หมดนะฮะ อ่ะ กดไปเลยเดินป่า เดี๋ยวเลเวล 80 รู้สึกว่าจะมีปลด ด่าน ไอ้นั่นนะ อะไรป่าหมอกสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ่ะ ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆส่งไปนะครับ มีโปเกมอนให้จับไหม ไม่มีนะช่วงนี้ รีวิวเองแต่ก็จำไม่ได้นะครับ อ่ะด่านสำรวจนะ เล่นได้ไหม ลองดูไหม ผมก็ไม่รู้ว่าลิซดอนผมมันขนาดไหนนะ ต้องลองดูอันนี้ครับผมว่าผมลองเด้งเลือดดีกว่า อ่ะลองดูนะครับ ตัวช่วยเหลือ2ตัวเราเนี่ยเก่งดูนะ แต่เราอ่อนเองนะครับ อ่อนแอก็แพ้ไป อะไรประมาณนี้ อ่ะลองดูครับว่าจะสู้ได้ไหม ผมไม่ได้สู้ด่านสำรวจนานละ คือพลังมันน้อยอ่ะ ผมคิดว่าสู้ไปก็น่าจะไม่ชนะนะ ก็เลยไม่ค่อยได้สู้เท่าไหร่ ลองเล่นดูแล้วกันนะฮะ speed เราน้อยไปหน่อยนะ speed เดซดอนน้อยไปหน่อย มาถึงก็โดนโจมตีก่อนเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอได้อยู่ เราหาหนทางเอาแล้วกัน ดีมากครับ damage จัดจริงว่ะ damage แรงๆนะ ติดชาด้วย แจ๋ง ทั้งชาทั้ง stun เลยนะฮะ ดีเหมือนกันเนี่ย จัดไปก่อนเลย อ้าว เวรกรรม เฮ้ย งานเข้าแล้ว โอ้ยโดนก่อนเลยครับ ผมคิดถูกปะเนี่ย ตีโกลอนก่อนอะ คิดถูกสิวะ ตัวไหนเร็วกว่า ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เร็วกว่าใช่ไหม เดี๋ยวยีหนังกลับไปดิ โดน โอเค นี่ไง ทำไมไม่ติดชาวะตอนเราตี โอ้โห อ่ะได้อยู่นะ ได้อยู่นะเพื่อน ติดอึนไปดิ ช่วยเหลือดี ตี อันนี้ก่อนไหมไอเขาเรียกนะนิโดควีน ไอตัวนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตีไม่ได้ครับต้องตีตัวกลาง เอ้ยโดนแล้วงานเข้าแล้ว บินก่อนดีกว่าเพื่อนเพื่อความชัวร์ เรียกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา เฮ้ยตีไม่เข้าเลยว่ะ นี่เราพลาดแล้วล่ะ ไป ไหวไหมเนี่ย อย่าเพิ่งลงมา ถ้าลงมานี่คืองานงอกเลยนะบอกก่อน ดี ปึ๊บโอ้โหไม่ตาย จบแล้วนะฮะ มีตัวนึง เฮ้ยงานเข้าแล้ว เพิ่มเลือดก่อน โอเคปิดเกม เฮ้ยมีโอกาส โอ้โหแล้วประเด็นคือเลือดผมเหลือแค่นี้เอง แล้วมันจะไปสู้อะไรเขาได้วะ โดนแล้วโอ้โหจบเกมเลย ต้องรอ reset ใหม่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะต้อง reset ใหม่ ผ่านนะแต่ว่าด่านถัดไปจะเล่นลิซาดอนไม่ได้ไง โอเคก็ลองเข้ามาเล่นดูยังอ่อนอยู่นะฮะ ตัวละครเรายังอ่อนอยู่เยอะเลย ไม่เป็นไร เต็มที่ สิทธิ์เข้าเล่นก็ส่วนสิทธิ์เข้าเล่นสิทธิ์ก่อนล้างก็ส่วนสิทธิ์ก่อนล้างนะฮะ มาลุยกันต่อนะฮะ รับรางวัลไปดิ แข่งต้องเข้าไปแข่งก่อนเด้งหลุดไปตั้งแต่เมื่อคืนละ ไม่ได้เข้าไปเล่นเลย นะมา ผมลืมเข้าไปดูเลยว่าEXP มันถึงครึ่งหลอดยังวะ ถ้ายังไม่ถึงครึ่งหลอดวันนี้ก็ไม่มีทาง80หรอกนะฮะ เดี๋ยวปลดนี้ยูเนียนเข้าเลยเนี่ยสปอนเซอร์เข้าแล้ว จัดไปหมดทุกด่านนะครับ ด่านผจญภัยสู้ได้ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนนะ จำไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าด่านผจญภัยสู้ได้ไหมนะครับ ไม่ได้เช็คเลยอะนะครับผมก็ลืมดูนะว่าเฮ้ย มันเล่นได้อย่างว่าอะไรเงี้ย ต้องไปดูสักหน่อยนะ ต้องไปเช็คสักหน่อยนึงว่าได้หรือเปล่า อ่ะโหมดอื่นกันบ้างนะครับ มีอะไรให้ลงอยู่เยอะแยะนะครับ อ่ะกดไปนะครับผม อันนี้ก็สามารถที่จะกวาดล้างได้เลยนะครับ เอ้สุดยอด อ่ะมันก็เล่นไปแล้วบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ทยอยเล่น ไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะถึง 80 หรือเปล่าวันนี้ EXP เหลือประมาณ 2,000 อ่ะ ถ้าไม่ได้วันนี้อาจจะได้พรุ่งนี้นะครับ ก็พยายามจะทำ quest ทุกอย่างให้จบ นะครับ จะได้รีบๆเคลียร์ไป อ่ะ รับไปนะครับ รับไปเลย ไหนทำได้ทำก่อนเลยนะฮะ เฮ้ยไม่ได้เช็คด่านผจญภัยเลยว่ามันเล่นได้ไหมอะ พลังเราเล่นได้ไหม ไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ79กราดอนนะ79โฮโอ79ใช้นี่ก่อนก็ได้อ่ะโอเคช่างมัน พอได้อยู่นิดหน่อยครับไม่เยอะมากนะ ไอดีนี้ไม่เก่งนะฮะ กลางๆนะครับอ่ะอัตโนมัติได้แล้วนะครับ โอ้พลังหลักแสนผมไม่ได้เล่นเลยนะการแข่งโลกอะนะครับ ขี้เกียจเล่นนะครับผมบางทีแต่ก็ลองดูหน่อยแล้วกันนะครับปล่อยไปเรื่อยๆนะ ตุ๊บเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาเคลียร์ตรงนี้กันต่อ อันไหนกดได้ก็กดไปเลยนะครับ เนี่ยสู้ได้อยู่ล้านกว่าๆเนี่ย สบายๆเลย นะครับ ไม่ได้ยากเลยล้านกว่าๆนะฮะปล่อยไปเลยนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะ เก็บได้หมดอะนะครับ จะถึง150ป่ะวันนี้น่าจะถึงอยู่มั้ง อ๋อได้อยู่นี่ไงเรายังมีทางล่างให้ทำอีก ไอเซิร์ฟนี่ผมเล่นนะไม่เคยทำครบเลย <laughs> นะครับผม เล่นมาเนี่ยไม่ค่อยจะได้ 1,000 นะแทบจะไม่เคยได้เลยนะ มันทำไม่จบนะ คือแบบบางทีเราเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วมาเล่นเซิร์ฟนี้บางทีเวลามันน้อยไง เซิร์ฟนี้ก็เป็น ID ลองแล้วกันนะเรียบร้อย เป็น ID ลองที่ผมลองเล่นเป็นทีมไฟดูนะ อยากลองอยู่เหมือนกันแหละนะครับผม นะ โอเค ไว้ลงชะตาได้นะ เดี๋ยวก็กวาดล้างได้แล้วนะ โอเคเฮ้ยสู้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเลเวล80ก็ได้กวาดล้างแล้วไม่ต้องเล่นเองแล้วคือตอนนี้มันเสียเวลาเพราะว่ามันต้องเล่นเอง พลังเราก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะพลังก็น้อยเลยฮะ ถ้าเทียบกันกับเซิร์ฟที่เคยเล่นมาเนี่ยพลังน้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่มีโปเกมอนตัวโกงไง ตัวที่เล่นอยู่ถือว่าไม่โกงเป็นปกติเลย ตัวโกงก็คือพวกมิวทูเกราะยูโนวาเนี่ยของจริง มาลองดูครับ เรียบร้อยโอ้ยลูเกียแม่งลงมาแล้ว แม่งเอ้ยงานเข้าแล้ว เผาไป ลงมาดิแม่งไม่ลงมานะ ยังไงต่อ เรียบร้อยไม่รอดหรอกเพื่อนเอ้ยเอาเวรกรรมมันนึกว่าลงมาแล้ว เนี่ยไอ้ อะไรวะดิซดอน ล่าง master เนี่ยพอมันโฉบปุ๊บเนี่ยมันจะติดสถานะบินเลยนะ นี่แหละข้อดีที่เอาไปเล่นด่านสำรวจแล้วมันผ่านง่ายครับ เพราะว่าสถานะนี้เลยนะ ไอเราก็ไม่ได้ทำ master สักที โอเคเรียบร้อยนะครับ จริงๆควรจะมี master สักตัวไงแต่ก็ยังไม่ได้นะตรงนี้นะพูดถึง อ่ะโอเคก็ยังผ่านไปสบายๆมีอะไรอีกนะครับเหมืองแร่นะมา เหมืองแร่เราก็เข้าไปเล่นตัวหนึ่ง ผมว่าเล่นให้ดูครั้งหนึ่งเฉยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เล่นหมดแหละ แต่ถ้าเกิดว่าผมเข้าทุกอันทุกโหมดทุกจุด มันก็จะเกินเป็นชั่วโมงไง นะครับผมก็พยายาม บอกแค่บอกให้เข้าตรงนี้เล่นตรงนี้นะอะไรเงี้ย ก็ให้ทุกคนไปเล่นให้ครบตามจำนวนนั้นอันไหน5ครั้งอันไหน10ครั้งอ่ะนะครับผม ไม่ใช่ว่าเห็นผมเล่นครั้งเดียวแล้วก็เข้าครั้งเดียวไม่ใช่นะ เล่นตามจำนวนที่มันอนุญาตให้เข้าเลย นะครับประมาณนี้แหละ ที่จะบอกนะฮะอ่ะไป ก็ประมาณนี้ผมมาย้อนเล่นอยู่แล้วนะครับผมจะชอบเล่นกลางคืน วนๆมาเล่นตอนกลางคืนนะครับ เสาท้องฟ้า ทุบคริสตัลนะทุบคริสตัลหน่อยแล้วกันทองไม่มีแล้ว หมดเกลี้ยงแล้วไม่เหลือแล้วนะครับไป ปุ้ง โอเคครับ turn สุดท้ายแล้ว ผ่านนะครับผม นี่รอบตัวไหลลื่น ก็เล่นให้ครบนะครับมันเล่นได้2ครั้งนะ ก็ได้รอบละ 5-6 แสนก็โอเคครับ เดี๋ยวไปจอย เสาท้องฟ้าแล้วกัน ไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะสู้ได้หมดทุกตัวนะ จากสภาพทีมของเราณตอนนี้นะ ไม่น่าเป็นรองใครละ เพราะว่าแต่ก่อนเล่นไม่ได้เลยอย่างนี้สบายๆนะฮะ นะเรื่อยๆไม่น่ามีปัญหาครับ ขนาดเดนจูโมคูว่าตีเบาๆยังตีแรงอ่ะ โอเค ว่าทำไมเราไม่ตีกลุ่มไปวะจบเลย เรียบร้อยผ่านนะครับ ไม่ได้เล่นเสาท้องฟ้าเป็นเดือนแล้วนะฮะ ยังอยู่ชั้นที่100อะไร20 30คือนานมากๆเนี่ยอยู่ชั้นนี้อย่างนานอะ เป็นเดือนแล้วนะครับจริงๆผมต้องจบชั้น200แล้วนะครับเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็ลองดูผมพยายามเอาทีมมันมาผสมกันนะฮะ เพราะว่า balance ความเก่งให้กับทีมอื่นหน่อย ไม่งั้นเราจะเก่งอยู่ทีมเดียวแล้วมันจะสู้ยากนะฮะเกมนี้มันต้องใช้ความสามัคคีนิดนึง ไอ้ระบบเนี้ย ยอดเยี่ยมครับยอด ยังตีแรงเหมือนเดิมนะ อีกด่านหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะสู้ให้มันลงเลข5ดีกว่า แล้ววันถัดไปจะได้นับง่ายๆเนาะอันนี้แม่งเหมือนลงเศษไว้ มา เรียบร้อยบินโฉบไป เฮ้ยผมต้องตีตัวนี้ให้จบก่อน อื่นไปดิ เฮ้ยโอ้โหเวนกายนั่นมันเปิด skill แล้วในงานมันเด้งเลือดเลยไอ้บ้าเอ้ย ผมเราโคตรเกลียดเลย แม่งแปล damage เป็นเลือดของตัวเอง เรียบร้อยครับ ไม่รอดบอกแค่นี้แหละไม่รอดหรอก แจ่มเลย ได้เพชรนะ สู้ต่อนะครับ สู้ต่อสู้ต่อ มันสู้ได้ก็ต้องสู้ต่อนะครับ นี่โดนไปดีครับ นั่นไง อื่นนิดหนึ่งนะ โอเคครับเรียบร้อย ทีหนึ่งครับ มาตุ๊บเรียบร้อยครับ ได้อยู่ครับ ยัง พาผ่านได้นะ ด่านถัดไปกันเลยครับ ยังมีด่านให้เราเล่นอีกหลายด่านคือเล่นเสาทองฟ้าก็เหมือนเล่นผ่านด่านเลยมันกินเวลาพอๆกัน ตอนนี้ผ่านด่านรู้สึกผมน่าจะยังผ่านไม่ได้พลังยังไม่ถึงนะ เล่นไปก็แพ้อยู่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเล่นเต็มที่แล้วเพราะว่าตอนนั้นผมฟาร์มเพชรล็อตสุดท้ายก่อนที่ผมจะ สุ่มกาชาที่ไม่สุ่มกาชาเด ซื้ออะไรวะ หินโอเมก้ารูบี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละผมไล่เล่นด่านไปจนแพ้ไปหมดละจนมันไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว นะครับตอนนี้ก็คงต้องเล่น โหมดเสาท้องฟ้าแทนก่อนนะฮะ balance เวลาเอาเรียบร้อยครับ กิราติน่าแม่งตีแรงนะผมค่อนข้างชอบอยู่ นี่ตั้งแต่มีโฮโอนี่คืออะไรก็ง่ายขึ้นเยอะ สบายๆอ่ะ อีกสักด่านหนึ่ง เดี๋ยวเล่น134แล้วผมก็เล่น135นะแล้วผมก็จะใช้กวาดล้างแล้ว เพราะว่าอยากให้มันลงท้ายเลข5แล้วกัน พอวันถัดไปก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นจะได้จำได้ไง เผาเกียร์ ผมก็ไม่ค่อยเล่นเผาเกียร์นะ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ทีมเราเก่งขึ้นเยอะเลย เล่นเสาท้องฟ้าผ่านได้ง่ายขึ้นเยอะเลยตอนแรกเล่นผ่านมันยังไม่ได้เลยนะ ถ้าใครย้อนไปดูเสาท้องฟ้าที่เล่นครั้งสุดท้ายอ่ะ คือผ่านแทบจะไม่ได้เลย อันนี้ถือว่าสบายๆเลย คือพลังพอพลังมันถึงขั้นใช่ไหมอะไรอะไรมันก็ดูง่ายไปหมด นะครับ เห็นปะดูดิ เซฟารอนก็ยังเป็นตัวหลักของผมอยู่นะฮะ เราแค่เอา อะไรอะ โฮโอนะครับมาแทนที่ลิซาดอนเฉยๆ ลิซาดอนผมก็ปลดระวางแล้วล่ะ คือปั้นเหยาะๆเอาไปเล่นด่านสำรวจเฉยๆ ให้พอผ่าน นะครับ จะได้ปลดล็อก จริงๆแล้วผมจะต้องเล่นอีกด่านหนึ่งนะเนี่ย ผมไปเล่นด่านแรก ผมจะต้องเล่นมีไอ้ด่านลูเกียบ้างแต่ว่าผมไม่มีลูเกีย ผมก็เล่นด่านแรกไปก่อนไอ้มิวทูอะไรอะ เฮ้ยด่านนี้ยาก ด่านนี้รู้สึกจะยากนะ เราลองดูก่อนเนาะ น่าจะพอได้อยู่นะ มันโดนบัฟว่ะงานเข้าแล้ว ได้อยู่นะน่าจะพอได้อยู่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค พอได้นะ ไม่น่ายาก แจ่มนะครับผม สุดยอด อ่ะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วยัง โอเค ด่านสุดท้ายแล้วนะ เสาทองฟ้าในวันนี้ ก็เล่นให้มันครบให้มันถ้วนแหละนะครับ อ่ะ เปิดบัฟไป โฉบไปทีนึง สุดยอดครับ นี่แหละ ที่ต้องการ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับ ผมอัดคลิปนอกสถานที่นะครับ ไม่ได้อัดอยู่ใน ห้องอัดนะฮะ พอดีว่าทำธุระอยู่ข้างนอกแต่ว่าก็อัดเล่นสักหน่อยแล้วกัน ก็พยายามหาที่ที่เงียบที่สุดแล้วนะฮะ ไม่งั้นไม่มีคลิปลงแน่นอน โอเค แล้วผมก็จะใช้กวาดล้างเอาเนาะตรงนี้ ได้จำง่ายๆไง จบที่135ใช่ไหม อัพไปเลย เดี๋ยวแวะอัพพลังหน่อยนึงแล้วกันนะครับ ไม่ได้อัพพลังนานแล้ว นี่พลังกายผมพอมีอยู่นะ แวะอัพพลังกันหน่อยนะครับ มีอะไรให้อัพบ้าง กดไปเลยครับ เมื่อวานก็อัพไปหน่อยแล้วแหละนะครับ มีอะไรก็อัพไปก่อนแล้วกันเนาะ พูดถึงนะ มีเลื่อนขั้นด้วยเหรอ โอเค ไม่ค่อยได้ลงไอ้ประดับ อ๋อ มันมีของที่ครบเซตมันใช่ไหม อ่ะ โอเค รับไป โอเค อัพได้นิดหนึ่งอะ เต็มที่ก็2,400,000 อ่ะ ตอนนี้ผมก็ล้างหมดแล้วนะ ผมล้างครบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไล่ เขาเรียกว่าไม่ใช่ไล่ล้างดิ ไล่ทำให้มันเป็นสีทองอะนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไล่ทำให้มันเป็นสีทองดีกว่า เลเวล50นะฮะ จริงๆเลือก status ได้นะครับ ว่าเราจะทำอะไร กับตัวมันได้นะ อ่ะ เดี๋ยวไล่กดไป เราก็กดมาได้เป็นสีทองเกือบหมดเลยเห็นปะ มีม่วงติดมา1อันนะ เนี่ยก็ไล่ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ ทุกวันทุกวันนะ เดี๋ยวก็เก่งเองนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ค่อยๆอัพไปตรงนี้นะครับ อัพไปเลย มีอะไรก็อัพไปนะครับ อัพไปก่อนนะฮะ นี่ อู้ วันนี้ก็ไม่ได้กดเลย อันนี้ที่ไม่กดเพราะว่าเพชรมันไม่พอนะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับผม อ่ะ อย่าอัพตัวละครข้างในด้วยนะ ไอ้พวกนี้กดไปเลยนะครับ เนี่ย อัพไปเลย อันไหนอัพได้อัพไปนะฮะ นี่ไง อันนี้ก็กดได้แล้วนะครับ นี่ขึ้นมาอีกครับ ยอด เก่งขึ้นอีกนะ กว่าเดิมนะครับ ก็ไล่ดูตัวอื่นด้วยนะ อันนี้เหลือทั้งบนอย่างเดียวนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ลองเล่นดูนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.